สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นการแก้ไข หน้า Website นะครับในส่วนหน้าแรกนะครับ หลังจากที่ท่านเข้าสู่ระบบแล้วนะครับก็จะเห็นเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยการครั้งแรกนะครับให้เข้าขั้นตอนแรก ให้คลิกที่ แก้ไขหน้าเว็บนะครับที่เป็นรูปดินสอนะครับคลิกแก้ไขหน้าเว็บหนึ่งครั้งนะครับ เราจะแทรกภาพแทรกข้อความต่างๆนะครับ มาแทนของเดิมที่ เราได้ทำไว้นะครับที่ผมได้ทำไว้ให้นะครับก็ ลบรูปภาพนี้ออกก็คลิกที่รูปภาพ แล้วก็กากบาทออกเลยนะครับ คลิกที่รูปภาพก็กากบาทออก ถ้าไม่ต้องการข้อความนี้ก็ลากแล้วก็ลบออกเลยนะครับ delete ออกได้เลย ต่อไปจะพิมพ์ข้อความขึ้นมาใหม่นะครับพิมพ์ข้อความขึ้นใหม่ สมมติว่าเป็นกิจกรรมล่าสุดนะครับกิจกรรมล่าสุดของ โรงเรียนนะครับ เป็นกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับเมื่อวันที่ สมมติว่าเป็น30มีนาคม 2555 อย่างนี้นะครับ วิธีการจัดรูปแบบนะครับให้มันอยู่ตรงกลางก็ ครอบดำก่อน แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอา รูปภาพมาใส่นะครับก็ไปที่แทรก รูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพกิจกรรมที่เราต้องการนำมาแทรกนะครับเรียกดู เราก็เลือก รูปภาพกิจกรรมที่ เราต้องการนำมาใส่นะครับ ก่อนที่จะนำรูปภาพมาใส่ครับอย่าลืมย่อนะครับอย่าลืมย่อรูปภาพให้มันมีขนาดเล็ก เสร็จแล้วก็ Open นะครับหลังจากที่เลือกรูปภาพได้แล้วรออัปโหลดรูปภาพแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับภาพมาแล้วนะครับก็กดตกลงนะครับ ตอนนี้มันก็จะใหญ่นิดนึงนะครับจะใหญ่นิดนึงเราก็ลดขนาดได้ด้วยการ เลือกที่ขนาด R ตอนนี้ก็จะเล็กลงนิดนึงนะครับ ขนาดจอขนาด L อย่างนี้นะครับเอาไว้ที่ขนาด L ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะจัดให้อยู่ตรงกลางก็ตรงนี้นะครับจัดชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวา จัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เอา cursor มาวางไว้ข้างใต้ภาพนะครับ แล้วก็ delete ให้ข้อความมันอยู่ติดกัน นะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นอันว่า เราก็จะได้รูปภาพกิจกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ เวลาเรามีกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาก็ ให้ใช้วิธีการนี้นะครับ เป็นรูปภาพ เพื่อให้รู้ว่าโรงเรียนเรามีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกบันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขหน้าแรกนะครับ ในการเพิ่มข่าวสารใหม่ๆขึ้นมา ถ้าสมมติว่าคือตัวหนังสือมันเล็กเกินไปก็เพิ่มขนาดตัวหนังสือได้นะครับ เข้าไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลาก เราจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ นี่นะครับ ขนาดเป็น 12 นี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีหรือว่าขีดเส้นใต้ก็ลักษณะเหมือนกันกับ ในโปรแกรม Word นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสีก็ได้ตรงวันที่อย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ 30 ก็เปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีแดง ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ บันทึก เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขข้อมูลหน้าแรกนะครับ